โอ้โหเช้าวันนี้ฮะ ดอกไม้เราสวยมากๆเลยฮะก็เป็นดอกกระเจียวสีขาวฮะ สวยจริงๆฮะ บางทีก็จะเรียกว่าดอกปทุมมานะฮะ แต่เราง่ายๆก็คือกระเจียวสีขาวนี่แหละนะปลูกไว้ในสวน ซึ่งจะแตกต่างจากกระเจียวทั่วไปนะกระเจียวทั่วไปจะออก บริเวณข้างลำต้น แต่นี้ออกตรงกลางลำต้น
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าๆนะเล็กก็พามา จิบกาแฟกันอีกแล้วนะนะ มุมกาแฟที่ถือว่าเป็นมุมดีๆมีสาระกับน้าเล็ก ก็มาแบ่งปันเรื่องราวนะการทำ YouTube สำหรับ เพื่อนๆชาว YouTube ที่อยากจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะ นี่ข้างหลังมี ดอกกระเจียวสวยๆนะสีขาวๆเนี่ยโอ้โหสวยงามจริงฮะ จิบกาแฟไปด้วยชมไปด้วย โม้ไปด้วยโอ้โหเพลินเลยฮะนะ มีความสุขฮะมีความสุข ก็อยากจะแบ่งปันความสุขกับ เพื่อนๆทุกคนนะที่แวะเข้ามาชม โอ้โหดู ดอกกระเจียวสีขาวเรากำลัง บานสะพรั่งกันนะฮะ หลายๆกอหลายๆหน่อ ก็ขยายพันธุ์กันเรื่อยฮะ เดิมซื้อมาจากกระถางเดียวก็ เปลี่ยนมาเป็น ได้หลาย ได้หลายต้นหลายกอเพราะว่าเราแยกกันไปเรื่อยๆนะ โดยการแยกแง่งนะ ตัดแต่งออกไปเรื่อยๆ ปลูกได้เยอะขึ้น เดี๋ยวต่อไปก็เต็มสวนนะ เดิมซื้อมากระถางละร้อยนะเนี่ย กระถางละร้อยก็น่าจะมีเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยนะ มีแค่นี้ พอได้มาก็ค่อยๆปลูกขยายขยายไปเรื่อยๆ ก็ ถือว่าโอเคเลย วันนี้นะเล็กก็จะมาแบ่งปันเรื่องของการทำ YouTube นะ ว่า แนวการทำ YouTube ของน้าเล็กก็คือแนวของ ไลฟ์สไตล์นะไลฟ์สไตล์แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการให้ความรู้นะ แนวการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติเรื่องของพืชอะไรที่อยู่รอบๆตัวเรา มัน เป็นแนวของการทำ YouTube ที่ จะไม่ตันนะมีคลิปมีอะไรที่มันลงเยอะแยะเลยเพราะว่ารอบๆตัวเราเนี่ย มันจะมี ต้นไม้ที่หลากหลายให้ เราได้ เลือกลงในแต่ละวันนะ สามารถทำได้หลายๆคลิปด้วยซ้ำ แต่ว่าแนวนี้ต้องทำใจนะว่า ยอด วิวจะไม่เยอะนะจะไม่เยอะในทันทีนะครับผม แต่ต้องใช้เวลา สมมุติว่าน้าเล็ก พูดเกี่ยวกับเรื่องของดอกกระเจียวสีขาวแล้วตั้งชื่อเขาใช้ว่า ดอกกระเจียวสีขาวสวยงามอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าดอกปทุมมา เปิดดูใหม่ๆคนอาจจะดู ยี่สิบสามสิบ คนหรือว่า สี่สิบห้าสิบ คน ไม่ถึงร้อย แต่ ปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ย ก็จะมีคนเข้ามาดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆนะ โดยการค้นหาเนี่ยแหละเราตั้งชื่อให้คนค้นหา บางทีคนเขา ไปซื้อ ต้นกระเจียวมาเนี่ย เขาก็มาศึกษาวิธีเลี้ยงวิธีอะไรเขาเปิดคลิปหา เขาก็จะ ได้รู้จัก โดยการเจอคลิปเรานี่แหละ วิธีการเลี้ยงวิธีการปลูกการออกดอกเป็นยังไงนะ เนี่ย เขาก็จะมาเจอคลิปของน้าเล็ก ผ่านไปปีสองปีสามปีก็ยังมีคนเปิดดูอยู่เรื่อยๆนะ ยอดวิวก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากสิบยี่สิบเป็น ร้อยเป็นพันแล้วเป็นหมื่นเป็นแสน เพราะว่าการค้นหาเนี่ยมันก็จะมีทุกยุคทุกสมัยนะ ค้นหาได้ง่ายๆ มันก็จะต่างกับ การทำ อาหาร หรือว่าการ เล่นอะไรสนุกๆไปในแต่ละวันเนี่ย มันก็จะ คนดูเฉพาะวันอาจจะเร็วอาจจะเยอะนะแต่ว่านานไปคนเขาไม่ได้ค้นหานะไม่ได้อยู่ในกระแส เนี่ยมันก็จะต่างกันอย่างนี้แหละ ก็เหมือนว่าเป็นการ ปลูกพืชไว้กินระยะยาวนะการลงคลิปของน้าเล็กเนี่ยปลูกเป็นการปลูกพืชไว้กินระยะยาว น้าเล็กถึงขยันหว่านไงฮะ หว่านทุกวันทุกวันนะ ปลูกทุกวัน วันละสองสามคลิปสี่คลิปห้าคลิปบ้างนะ แต่สิ่งที่เราทำก็คือเรามีความสุขไงฮะ เรามีความสุขที่ได้แบ่งปันมีความสุขที่ได้ให้ นะ มีความสุขที่ได้ทำ นี่แหละ ทำอะไรที่มันมีความสุขแล้วมันก็เพลิดเพลินฮะจะลงกี่คลิป คนจะดูเท่าไหร่ก็ไม่ต้องไปสนใจ แนวให้ความรู้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นแนวที่น่าสนใจนะ คือหลายคนอาจจะอยากจะเลียนแบบน้าเล็กก็ได้ทำเลยครับเพราะว่าอืมไม้ในแต่ละบ้านแต่ละเมืองในแต่ละถิ่น มีไม่เหมือนกัน จังหวัดนู้นก็มีแบบนี้จังหวัดนี้ก็มีแบบนั้นมันจะต่างกันมันไม่ได้ว่า มีซ้ำกันซะทุกอย่าง หรืออาจจะซ้ำกันก็ได้แต่ว่า แนวทางการให้ความรู้แนวทางการ ทำคลิปของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เสียงพูดเสียงพากย์หรือว่าการบรรยายการให้รายละเอียดของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ทำเลยครับ น้าเล็กไม่เคยห่วงไม่เคยบอกว่า จะมาแย่งแนวกันนะทำเลยฮะ อยากจะ ทำให้แล้วก็อยากจะให้ทำนะ อยากจะให้ช่วยกันทำสนุกสนานแล้วก็ได้แบ่งปันความรู้กัน สิบคนก็อาจจะได้เพิ่มเติมความรู้กันหลากหลายด้วย อ่ะครับผมสำหรับวันนี้นะเล็กก็แบ่งปันเรื่องราวของการนะทำคลิปของน้าเล็กนะหวังว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ กำลังทำ YouTube ไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกัน นี่แหละมุมกาแฟดีๆของน้าเล็กก็แบ่งปันกันอย่างนี้แหละครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตาม น้าเล็กกฤตนัย Channel ครับผมสวัสดีครับ